อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เมืองที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและหมอกหนาแห่งอีสานตอนบน ที่ที่มีอากาศเย็นเกือบจะทั้งปี เสียงระฆังวัดและเสียงไก่ขันยามเช้า คือสัญญาณของวิถีชีวิตชนบทที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเนิบช้าและศรัทธา แต่ทุกปีนั้นในช่วงฤดูต้นฝน หมู่บ้านเงียบสงัดแห่งนี้จะกลับมีชีวิตอีกครั้ง ด้วยเสียงกลอง เสียงแคน และเสียงหัวเราะแห่งผีตาโขน ว่ากันว่านั้นผีตาโขนมีต้นกำเนิดมาจากพระเวสสันดรชาดก เรื่องราวตอนหนึ่งของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติปางก่อน ที่พระเวสสันดรนั้นทรงบริจาคทุกสิ่งแม้กระทั่งลูกเมียให้กับผู้อื่น เป็นการบำเพ็ญทานบารมีอันยิ่งใหญ่ เมื่อพระเวสสันดรพร้อมนางมัทรีและโอรสธิดา คือกันหาและชาลี ได้กลับเข้าสู่เมืองหลังจากที่ถูกเนรเทศ ชาวเมืองนั้นได้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างมโหฬาร ผู้คนที่เคารพและศรัทธาพระเวสสันดรต่างพากันมาแห่แหนต้อนรับ แม้แต่ผีและวิญญาณในป่าก็ยังอยากร่วมบุญนี้ด้วย จึงออกมาสนุกสนานและปะปนกับชาวบ้าน ผีตาโขนจึงเป็นผีดี เป็นลักษณะของวิญญาณที่อยากร่วมบุญกับมนุษย์ แต่ในอีกแง่หนึ่งนั้นมันก็อาจเป็นการเตือนให้ระลึกว่าระหว่างโลกคนกับโลกผี ไม่อาจมีเส้นบางที่ชัดเจนอย่างที่เราคิด ตลอดเวลาร้อยปีที่ผ่านมางานบุญผีตาโขนหรือบุญหลวงนั้น ได้ถูกจัดขึ้นที่วัดโพนชัย หมู่บ้านในอำเภอด่านซ้ายที่มีพิธีกรรมในสามวัน วันแรกจะเป็นวันรวมผีเตรียมหน้ากากบูชาบรรพชน วันที่สองนั้นเป็นวันที่ผีตาโขน ผู้ชายจะสวมหน้ากากที่ทำจากกาบต้นกล้วย และหางงัวขี่ไม้ไผ่เดินแห่ไปรอบหมู่บ้าน ส่วนวันที่สามนั้นจะฟังเทศมหาชาติและอัญเชิญพระเวสสันดรกลับเมือง แต่ในความเชื่อของคนด่านซ้ายนั้นผีตาโขนจึงเป็นทั้งการละเล่นและการบูชา เพราะเมื่อเสียงแคนดังขึ้น ผีในป่าก็อาจจะได้ยินเช่นกัน หน้ากากของผีตาโขนนั้นทำมาจากหวดที่นึ่งข้าวเหนียวที่เจาะเป็นตาและปาก แล้วก็ต่อด้วยกาบต้นมะพร้าว เป็นจมูกที่โค้งยาวคล้ายงวงช้าง ส่วนบนสุดนั้นใช้หวดครอบหัวผูกติดกับหมวกไม้ไผ่ ช่างทำหน้ากากและไม่พูดหยาบคาย ไม่ทะเลาะกันระหว่างทำ และถือว่าผีจะอยู่ในเนื้อไม้ ผู้เฒ่าบางคนก็บอกว่าก่อนจะทำหน้ากากก็ต้องเอาเศษไม้ไปวางไว้ที่หน้าวัดคืนหนึ่ง เพื่อให้ผีเลือกเองว่าจะสิ่งไม้ในชิ้นไหน พอรุ่งเช้าหากไม้ชิ้นใดยังมีรอยคล้ายรอยเล็บหรือคราบดำหรือเหมือนน้ำตาเทียนก็ถือว่าผีได้เลือกแล้ว ทุกหน้ากากนั้นจึงไม่เหมือนกันเพราะเชื่อว่าผีแต่ละตนจะมีนิสัยที่ต่างกันออกไป บางตนก็ชอบหัวเราะบางตนก็ชอบหลอกบางตนไม่ชอบให้ถ่ายรูปชาวบ้านผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ชื่อตาเพียนเคยบอกว่า หน้ากากผีตาโขนทุกอันมีเจ้าของถ้าเล่นไม่ดีมันก็จะเล่นกลับเอาเด้อ ปีนั้นฝนตกเร็วกว่าทุกปีเดือนหกฟ้าครึ้มตั้งแต่ต้นงานบุญหลวงที่วัดโพนชัยที่เริ่มต้นด้วยความคึกคัก แม้แต่ความคึกคักนั้นก็ยังกลับมีความเยือกเย็นที่แทรกอยู่ในอากาศ คืนก่อนวันแห่มีชายหนุ่มที่ชื่อมิ่ง เขาเป็นชาวด่านซ้ายแท้ๆแต่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเพื่อมาช่วยบ้านเกิดจัดงาน มิ่งนั้นเคยแต่งชุดผีตาโขนตอนเด็กๆแต่ก็สิบปีแล้วที่ไม่ได้แตะมันอีกปีนี้เขาบอกกับเพื่อนว่าอยากจะกลับมาเล่นอีกครั้ง เขาจึงได้หยิบหน้ากากของพ่อขึ้นมาซ่อมหน้ากากที่พ่อเคยใช้เมื่อยี่สิบปีก่อนแต่แม่เตือนว่า หน้ากากของพ่อนั้นอย่าเอามาเล่นเลยลูกตอนที่พ่อเจ้าตายเขาก็ยังใส่มันอยู่นั่นแหละ แต่คำเตือนนั้นมิ่งก็หัวเราะเบาๆคืนนั้นฝนตกหนักเสียงฟ้าดังจนกระทั่งต้นมะขามหลังวัดครึ่งหนึ่งได้หักลงมาลมพัดเอาเศษหน้ากากปลิวเกลื่อนไปทั่วโบสถ์แต่ในความมืดมีคนเห็นชุดผีตาโขนที่เดินช้าๆอยู่หลังวัด ทั้งที่ยังไม่ถึงวันแห่ รุ่งเช้าหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเสียงกลองและเสียงคนหัวเราะและกลิ่นข้าวเหนียวหมกปลาย่างชาวบ้านใส่ชุดผีตาโขนออกมาเล่นกันตามปกติ แต่เมื่อขบวนเคลื่อนไปถึงหน้าวัดโพนชัยเสียงหัวเราะก็กลับเงียบลงทีละน้อย ใครบางคนได้เห็นผีตาโขนตัวหนึ่งที่ยืนอยู่หลังข้างเจดีย์เก่า ชุดของมันนั้นดูเก่าซีดสีแดงหม่นเหมือนเปื้อนเลือดและที่น่าขนลุกก็คือมันยืนเฉยๆไม่เต้นไม่ขยับ ดวงตาในหน้ากากนั้นทั้งมืดสนิทเหมือนไม่มีคนอยู่ข้างใน ใครใครเล่นชุดนั้นวะมันไม่ขยับเลย โอ้ยบอกฮูมันชุดของพ่อมิ่งบ่ หลังจากวันนั้นมิ่งก็ไม่กลับบ้านอีกเลยสามวันต่อมาเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ช่วยกันออกตามหา พบว่าน้ำที่ขังอยู่ในลำธารหลังวัดนั้นมีหน้ากากของผีตาโขนที่ลอยอยู่หน้ากากของพ่อมิ่งแต่ไม่มีร่างไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เพียงแต่กาบมะพร้าวตรงจมูกงอนั้นเหมือนมีคนบิดด้วยแรงโกรธ แม่มิ่งเป็นลมอยู่ตรงนั้น แม้แต่ตาเพียนก็พูดขึ้นเบาๆมันบ่หายไปดอกมันกลับไปอยู่ในชุดมันนั่นละ หลังจากนั้นหมู่บ้านก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆ กลางคืนก็มีคนได้ยินเสียงหัวเราะที่ลอดออกมาตามลม เสียงแคนที่ไม่มีคนเป่า เสียงกลองที่ดังขึ้นเบาๆจากทางด้านหลังวัด บางคนก็เห็นชุดผีตาโขนที่เดินอยู่ริมทางตอนตีสาม และทุกครั้งที่ใครพยายามจะเข้าไปใกล้ หน้ากากนั้นก็กลับหันมาช้าๆ ดวงตาในความมืดนั้นช่างลึกและมองทะลุไปถึงหัวใจของคน ปีต่อมานั้นไม่มีใครกล้าแตะชุดผีตาโขนของพ่อมิ่งอีก แต่ในวันที่แห่ผีตาโขนกลับมีผีตาโขนตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นในขบวนเสมอ ทั้งที่ไม่มีใครสมัครเพิ่ม หลังจากเหตุการณ์ในปีนั้นได้ผ่านไป บ้านนาหอกลับเข้าสู่ความเงียบนั้นอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่ไม่ปกติ เงียบแบบที่ไม่มีหมาเห่า ไม่มีนกร้อง ยามค่ำคืนก็มีหมอกหนาทึบที่แทบจะมองไม่เห็นทาง แสงไฟจากวัดโพนชัยได้สะท้อนผนังเจดีย์เก่า เหมือนเปลวไฟในหม้อบูชา ไม่มีใครพูดถึงมิ่งต่อหน้าคนแก่ เพราะถือว่าเป็นเรื่องไม่ดี แม่ของมิ่งนั้นได้ขายบ้านและย้ายไปอยู่กับญาติที่อำเภอภูเหลือ ทิ้งบ้านไว้เงียบๆ พร้อมห้องหนึ่งที่ยังมีชุดผีตาโขนแขวนอยู่หลังประตู แต่เด็กๆในหมู่บ้านนั้นหลายคนยังคงจำได้ว่า คืนวันที่ฝนตกปีถัดมา มีใครบางคนที่เห็นไฟฉายส่องแวบๆ มาจากในบ้านร้างหลังนั้นของมิ่ง และเสียงหัวเราะเบาๆ คล้ายเสียงผู้ชายที่ดังแทรกออกมาจากสายฝน นาทีชายหนุ่มนักศึกษามนุษยวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เดินทางมาทำวิจัยเรื่องพิธีกรรมความเชื่อและอัตลักษณ์ของผีตาโขน เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มองพิธีกรรมด้วยมุมวิทยาศาสตร์ แต่ลึกๆก็อยากสัมผัสสิ่งที่ตำราไม่ได้อธิบายเอาไว้ เขามาถึงด่านซ้ายในช่วงปลายฤดูต้นหนาว อากาศเย็นจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอ เมื่อเขาได้เข้าไปในหมู่บ้าน เขาพบกับพระอาจารย์วัยชราที่วัดโพนชัย หลวงพ่อบุญเรือง ท่านพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เจ้ามาศึกษาเรื่องผีตาโขนหรือโยม ผีนี้มันไม่ใช่ผีเล่นๆเด้อ มันมีชีวิตของมันเอง นาทีหัวเราะเบาๆ หลวงพ่อครับ ผมแค่มาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมและความเชื่อครับ หลวงพ่อพยักหน้าแต่ก็ไม่ได้พูดต่อ เพียงยกเทียนไขแล้ววางบนโต๊ะไม้ ถ้าโยมอยากเห็นของจริง ให้อยู่ในคืนที่ฝนตก แล้วจะเข้าใจ คืนนั้นฝนได้เริ่มตกลงมาอีกครั้ง ละอองเม็ดเล็กๆแต่หนาแน่นจนฟ้าดูขาวโพลน นาทีนั่งอยู่ในบ้านพักอาสา ข้างหน้าต่างนั้นที่มองเห็นวัดโพนชัยได้อย่างไกลๆ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีเป็นจังหวะเหมือนเสียงกลองของผีตาโขน เวลาเที่ยงคืนเสียงกลองก็เริ่มดังขึ้นจริงๆทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย นาทีหยิบไฟฉายแล้วออกไปดูเส้นทางเต็มไปด้วยโคลนน้ำไหลเป็นสายจากเนินวัดไหลลงมาถึงลำธาร เขาเดินตามเสียงกลองไปเรื่อยๆจนถึงบ้านร้างของมิ่ง ไฟฉายที่เห็นประตูไม้แง้มเอาไว้ ข้างในนั้นมืดสนิทมีแต่กลิ่นอับเหมือนผ้าชื้น บนข้างฝาผนังมีรูปถ่ายเก่า รูปขบวนแห่ผีตาโขนเมื่อสิบกว่าปีก่อน ในรูปนั้นมีชายคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากผีตาโขนสีแดงและเด็กชายเล็กๆที่ยืนอยู่ข้างเขา เด็กคนนั้นคือมิ่ง นาทีเอื้อมมือไปแตะรูปแล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากในห้องด้านหลัง เสียงนั้นเหมือนเสียงไม้ไผ่หักไฟฉายได้ส่องไปก็เห็นชุดผีตาโขนที่แขวนอยู่บนตะปู แต่ที่น่าขนลุกก็คือมันขยับช้าๆเหมือนคนกำลังจะหายใจ นาทีถอยหลังไปสองก้าวหัวใจเต้นแรงแต่สมองก็สั่งให้เขาอยู่นิ่งๆแค่ลมลมพัดแน่ๆเขาพึมพำอยู่ในใจแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากในหน้ากากนั้น ฝนตกอีกแล้วเนาะ <laughs> เสียงนั้นเบาแหบเหมือนคนพูดมาจากอีกฝั่งของผืนไม้ ไฟฉายได้ดับลงทันทีที่เขาได้ยิน นาทีได้ฟื้นขึ้นมาบนพื้นบ้านหลวงพ่อบุญเรืองกับชาวบ้านอีกสองคนมาช่วยเอาไว้เขาบอกว่าเจอเขานอนอยู่ในบ้านของมิ่งในสภาพหมดสติ หลวงพ่อถามเบาๆว่า เห็นแล้วใช่บ่ นาทีไม่ตอบแต่สายตายังคงเห็นภาพนั้นวนไปอยู่ในหัว หน้ากากไม้ที่ไหวเบาๆเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของคน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆตอนกลางวันก็ได้ยินเสียงกลองมาจากที่ไกลๆทั้งที่ไม่มีใครตีมันบางคืนเขาก็เห็นเงาคนใส่ชุดผีตาโขนที่ยืนอยู่ปลายเตียง หลวงพ่อเล่าว่าตาเพียรเคยบอกไว้เมื่อก่อนจะเสียชีวิตว่า มันไม่ได้ตายเลยมันแค่กลับไปอยู่ในชุดของมัน คืนก่อนที่ตาเพียรจะตายนั้นเขาฝันเห็นมิ่งที่ยืนอยู่ปลายเตียง ในมือถือหน้ากากผีตาโขนที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและก็พูดว่า พรุ่งนี้จะมีฝนผีมันจะกลับมาอีก หลวงพ่อบอกว่านั่นคือเหตุผลที่หลังจากงานบุญหลวงปีนั้น วัดโพนชัยได้งดจัดขบวนผีตาโขนหนึ่งปีเต็มเพื่อให้ผีได้พัก หลายเดือนต่อมานาทีได้ขออนุญาตหลวงพ่อทำพิธีคืนผีตามความเชื่อเก่า ถ้าผีมาสิงในของต้องนำของนั้นกลับไปไว้ที่ที่มันเคยอยากจะอยู่ เอาชุดผีตาโขนของมิ่งที่เก็บไว้ในบ้านร้างนั้นออกมาวางหน้าเจดีย์เก่า หลวงพ่ออ่านบทสวดสายฝนได้ตกลงมาทันทีแม้ก่อนหน้านั้นฟ้าจะยังใสอยู่ ระหว่างบทสวดนั้นบางคนก็ได้ยินเสียงหัวเราะปนเสียงร้องไห้และหน้ากากนั้นก็ขยับช้าๆดวงตาในโพรงไม้นั้นเหมือนมีเงาของคนที่ยืนอยู่ด้านใน หลวงพ่อพูดเสียงแข็ง ไปเถอะนะลูกบุญเจ้าได้แล้ว เสียงหัวเราะนั้นเงียบไปเหลือเพียงเสียงฝนและก็กลิ่นดินเปียก หลังจากนั้นไม่นานรูปถ่ายผีตาโขนที่ติดอยู่ข้างโบสถ์กลับมีเงาหนึ่งที่เพิ่มขึ้น เป็นชายในชุดสีแดงมนที่ยืนหันหลังให้กล้อง คืนนั้นนาทีได้บันทึกภาพและเสียงเอาไว้ในห้องพักเขาได้ยินเสียงกลองดังขึ้นในความมืด และเสียงฝีเท้าของคนที่เดินลากพื้นไปมาช้าๆอยู่รอบบ้าน เขาเปิดเทปฟังตอนเช้าเสียงกลองนั้นดังขึ้นจริงๆแต่แทรกด้วยเสียงพูดผู้ชายเบาๆว่า มิ่ง กลับมาเล่นกันนำเด้อ เสียงนั้นไม่ได้มาจากเขาแน่ๆเพราะตอนเสียงนั้นดังเขาก็อยู่คนเดียว หลวงพ่อบุญเรือนอธิบายว่า ผีตาโขนไม่ใช่ผีตายโหง มันคือผีบุญ แต่มนุษย์บางคนเอาผีบุญนั้นไปเล่นสนุกจนผีเสียใจ มันเลยอยากให้คนจำมันเลยกลับมาให้เห็น บางคนก็บอกว่าวิญญาณของมิ่งไม่ได้อยากจะหลอกใครเขาแค่อยากแห่อีกครั้ง อยากได้ยินเสียงกลองเสียงหัวเราะเหมือนเมื่อครั้งยังมีชีวิต ทุกปีที่ฝนตกหนักนั้นก่อนวันบุญหลวงชาวบ้านจะเอาชุดผีตาโขนเก่าๆมาแขวนไว้ใต้ศาลาไม่มีใครกล้าใส่เพราะเชื่อว่ามันจะเลือกคนเอง และทุกๆปีจะมีคนหนึ่งที่หายไปเองก่อนงานวันแห่เสมอ หลายปีต่อมาเสียงกลองแต๊กๆดังประสานกับแคน เสียงแห่แผ่วลอยมาแต่ไกลบ่งบอกถึงวันคืนซ้อมใหญ่ก่อนจะถึงวันแห่จริงของประเพณีผีตาโขนที่ด่านซ้าย ปีนี้คนเยอะนะบักลือ เสียงชายชราร่างผอมผิวเหี่ยวย่นอย่างกับคนกำแดดมาทั้งชีวิต กล่าวกับคนหนุ่มรุ่นลูกที่นั่งแกะหน้ากากไม้ในมือ แม่นครับตา ค่อยสิว่าคึกคักดี หนุ่มคนนั้นตอบทั้งที่ในใจแอบรู้สึกแปลกๆเหมือนลมเย็นที่พัดเข้ามาจากทางด้านหลังของวัด ที่เอากลิ่นคาวและกลิ่นสนิมบางอย่างมาแตะจมูกแต่ไม่มีใครพูดถึงเพราะทุกคนรู้ดีว่าผีตาโขนไม่ชอบให้พูดมากในช่วงก่อนวันงาน คืนเดือนมืดนั้นมีแสงไฟสีส้มส่องกระพริบอยู่เป็นระยะระยะตามศาลากลางหมู่บ้าน กลุ่มชายหนุ่มช่วยกันเตรียมชุดกางเกงเฉาก๊วยสีสดเสื้อผ้าผสมเศษผ้าคีริ้วลายสีและที่สำคัญที่สุดคือหน้ากากผีตาโขนที่ทำจากเศษไม้ไผ่และเศษหวดนึ่งข้าวเหนียวประกอบเข้ากับหัวหม้อของควายแก่ที่ตายไป อย่าใช้หัวหม้อเก่าๆเด้อบักลือปีนี้ให้ใช้ของใหม่มันสิไม่ดี ตาอินผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านได้เตือนบักลือแต่บักลือนั้นกลับหัวเราะเบาๆบ่เป็นหยังดอกของเก่ามันสิขลังดี เขาไม่รู้เลยว่าหัวหม้อควายที่เขาเก็บมานั้นเคยถูกใช้ในพิธีเรียกผีผูกขวัญเมื่อหลายปีก่อนพิธีที่ไม่มีใครในหมู่บ้านอยากจะเอ่ยถึงอีก เช้าวันแห่ใหญ่เสียงกลองฆ้องและเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นบนท้องถนนหลักของด่านซ้ายผู้คนแต่งชุดหลากสีหน้ากากไม้ยิ้มเย้ยฟ้า เสียงหัวร้องดังก้องสะเทือนอยู่รอบเมือง เอาผีตาโขนมาแล้วเลยเด็กๆเด็กๆแต่วิ่งหัวเราะกันตามท้องถนนแต่ว่าท่ามกลางสีสันสดใสนั้นมีร่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครหน้ากากของเขามีรอยไหม้เป็นแถบดำดวงตาแคบแหลมเหมือนสัตว์ป่าเขาไม่พูดไม่เต้นเพียงเดินเงียบๆอยู่ท้ายขบวนแต่ทุกครั้งที่คนหันไปมองนั้นจะรู้สึกเหมือนมันมองกลับมา บักลือมันเป็นอีหยังวะปีนี้มันบ่ได้สนุกเลยหรือไง ค่อยว่ามันมันไม่เหมือนเดิมเด้อบักลือเนี่ย เสียงซุบซิบดังขึ้นอยู่ในหมู่บ้าน หลังจากนั้นขบวนได้จบลงบักลือก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย สามวันผ่านไปเจ้าหน้าที่ค้นพบชุดผีตาโขนของเขาได้ทิ้งเอาไว้อยู่ริมน้ำหน้ากากวางอยู่บนพื้นโคลน และมีรอยเท้าเล็กๆเหมือนคนเดินลากเท้าไปมาอยู่ข้างป่าแต่ไม่มีศพและไม่มีใครกล้าแตะต้องหน้ากากนั้นอีก ชาวบ้านก็เริ่มพูดกันมาเบาว่ามันคงสิงอยู่ในชุด ทุกค่ำคืนจะมีเสียงกลองแต๊กๆดังแผ่วๆดังมาจากถนนสายเก่าหน้าวัดโพนชัยทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นบางคนก็บอกว่าเคยเห็นร่างเงาใส่ชุดผีตาโขนที่เดินช้าๆผ่านหน้าบ้านมุ่งไปยังทางภูเรือ หน้ากากนั้นมันเหมือนเรืองแสงจางๆเหมือนมีชีวิต ในความเชื่อของชาวเลยนั้น ผีตาโขนไม่ใช่เพียงของเล่นหรือการละเล่น แต่มันคือพิธีที่เกี่ยวโยงกับการกลับมาของวิญญาณ เล่ากันว่าช่วงที่มีการแห่คือช่วงที่โลกคนตายกับโลกคนเป็นนั้นเปิดประตูเข้าถึงกัน และหน้ากากที่สวมนั้นคือประตูวิญญาณที่อนุญาตให้สิ่งลี้ลับสวมร่างคนได้ชั่วคราว พระเณรบางรูปในวัดโพนชัยก็ได้กล่าวว่า ผีตาโขนบางตนไม่ได้ถอดหน้ากากออกอีกเลย